อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในคอนเทนต์ อ่า เขาเรียกว่าอะไร หนึ่งวันนะครับผมฟาร์มได้เท่าไหร่อีกแล้วนะครับผม แต่ว่าอันนี้นะครับผม เป็น อ่าเป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมคลิปนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เนาะก็ เพิ่งจะมาลงวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนที่แล้วนะครับผมก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนที่แล้วเนี่ยก็เป็นวันที่คูณสามเนาะ คูณเอ่อ อี พี คูณพิชิตนะครับแล้วก็คูณ drop นะครับผมคูณสามเนาะ แต่ว่าเพิ่งได้มาลงวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ห้าสิงหาแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในในความล่าช้านะครับผม ก็ ผมได้ทำการปล่อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะในวันคูณสามนะครับ ก็ กองที่เราฟาร์มไม่ใช่กองนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกองที่เราฟาร์ม รอบนึงนะครับผมก่อนที่จะไปคำนวณกันเนาะกองที่ฟาร์มก็จะเหมือนคลิปที่ผ่านๆมาเลยนะครับผมก็จะเป็นกอง ร้อยมอนร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมเก้าตัวนั่นเองนะครับ จุดที่มีตัวธนูยิงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ฟาร์มจุดนั้นนะครับเพราะว่า จุดนั้นน่ะ ถ้าเราไม่กดยาแบบทุกตัวเนี่ยนะครับผม โดยเฉพาะตัวบูนะเอาเอาแต่ตัวบูแล้วกันนะครับผมถ้าตัวบูเราไม่กดยาทุกตัวเนี่ยแล้วของเราไม่แน่นนะ ก็จะโดนตัวธนูครับยิงแล้วมันเจ็บเนาะมันก็จะ มันก็จะฟาร์มไม่คุ้มยานะครับผม แต่ว่ายืนได้นะยืนได้นะครับผมนี่นี่กองนี้นะครับผมก็คือร้อยสามสิบเจ็ดเก้าตัวแต่ว่ามันมีตัวธนูข้างๆเนี่ยครับ มายิงด้วยนะครับถ้าเราตั้งตี้แบบไม่ดีเนาะ แล้วมันก็จะยิงเราเจ็บมากนะครับเพราะว่ามอนมอนธนูสองตัวนี้มันเป็นมอนร้อยสี่ห้านั่นเองนะครับ ก็ผมฟาร์มกองนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดคูณสามเนาะก็ฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมก็ กดยาทุกตัวนะกดยาพวก มนทินกับทลายภพเนาะที่เป็นยาเขาแจกมานะครับผมอ่ะโอเคทีนี้เรามาเริ่มคำนวณกันว่าเราได้ของเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววาร์ปกลับฮอนบันก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ M ต้องดู M ด้วยนะครับผม M เรามี สองร้อยสี่สิบแปด M นะครับผมสองสี่แปดเนาะเพราะว่าเราจะขายขายอาวุธที่เราได้มาเลยละกันนะครับผมเพราะว่า บางอันอ่าถ้าถ้าผมไม่ได้ทำคลิปผมก็จะจะเก็บไว้เนาะพวกทวนพวกอะไรเงี้ยครับบางทีแบบมันมีคนมารับ อีกต่อหนึ่งเราก็จะได้ เราก็จะได้เงิน เงินเพิ่มขึ้นนะครับผมถ้าเขารับเขาก็จะรับชิ้นละประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เอ็ม หรือว่า สามสิบ เอ็ม อะไรเงี้ย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ย มันก็จะได้เยอะกว่าที่เราโยนร้านเนาะ โอเคนะครับผม ของอาวุธผมก็ได้ประมาณนี้ อันนี้อาวุธปลอมไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าผมย่อยไปแล้วนะครับ ผลึกผมย่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อาวุธผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการโยนร้านกันเลยดีกว่า ก็ สองสี่แปด เอ็ม เนาะ เดี๋ยวเรามาหักลบกันนะครับ ว่าตัวนี้จะได้เท่าไหร่เนาะ อ่า โอเค เต็มแล้วนะครับ ขายก่อน สองสี่แปดนะครับ โยนไปเลย ถ้าสำหรับใครนะผม สำหรับใครที่อยากเก็บแยกอาวุธเดิมๆ อาวุธท็อปไว้ขายนะ ผมแนะนำว่าเก็บตั้งแต่ ร้อยสามสิบ ขึ้นแล้วกันนะครับผม เก็บตั้งแต่ ร้อยสามสิบ ขึ้นแล้วกันนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟพยัคฆ์เนาะ ถ้าเป็นเซิร์ฟพยัคฆ์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมเห็นคนรับกันอะส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ขึ้นนะครับผม ช่วงนี้เนาะ ที่เห็นบ่อยๆนะครับผม อ่ะนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเก็บอาวุธนะครับผม เอ็ม เดิมมีอยู่ สองสี่แปด เนาะ เดี๋ยวเราลบก่อนนะครับผม สองสี่แปด สองสี่แปด ลบ เจ็ดสามสอง ใช่ไหมครับ เจ็ดสามสอง เนาะ ก็จะได้ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบสี่ เอ็ม นะครับผม สี่ร้อยแปดสิบสี่ เอ็ม โอเค ขออนุญาตจดสักครู่นะครับผม สี่แปดสี่ เอ็ม นะครับผม สี่แปดสี่ เอ็ม ตัวที่หนึ่งแล้วกัน ขออภัยด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ผมลั่นอีกแล้วนะ สี่แปดสี่ สี่แปดสี่ นะครับผม ตัวแรก สี่ร้อยแปดสิบสี่ เอ็ม นะครับ มา โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัววิ่งกลับตี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะตัดไปตัวที่สองกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ อ่า โอเคนะครับผม เราก็ตัดมาอีกตัวหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้เราให้เก็บชุดนะครับผม ตัวแรกให้เก็บอาวุธเนาะ ตัวนี้ให้เก็บชุดนะครับผม ตัวนี้ให้เก็บชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาโยนของกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวแรกเลย ก็ชุดได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าผมแยกไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นของก่อนหน้านี้ที่ผมพามาเนาะ แต่ผมยังไม่ได้เอาไปใส่ เอาไปใส่ไว้ตัวเก็บของเนาะ ของเดิมๆที่ผมเก็บมาเนาะ พวกปลอกแขนร้อยสามสิบนะครับผม แต่แปลกรอบนี้ไม่ drop ปลอกแขนร้อยสามสิบเลยนะครับผม เอ็ม ตัวนี้เรามีหนึ่งร้อยสอง เอ็ม เนาะ เดี๋ยวเราไปโยนกัน ของก็จะมีประมาณนี้นะที่ที่ได้อะ คือรอบคูณสามรอบนี้ปลอกแขนร้อยสามสิบแทบจะไม่ drop เลยดีกว่านะครับผม ไม่ drop เลยจริงๆ อืม ผมก็งงเหมือนกันนะ บทจะยากก็ยากนะครับผม อ่ะ โอเค แต่ว่าได้เยอะครับ เต็มคลังครับผม อันนี้ยังไม่รวมชุดปลอมนะ ชุดปลอม อาวุธปลอมอะไรพวกนี้ แต่ผมย่อยไปแล้วครับ ย่อยไปแล้ว แล้วก็เอาผลึกไปรวมไว้ตัวเดียวแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ เพราะว่าถ้าคลิปแบบ ถ้าถ้ามาย่อยกันในในกลางคลิปอะไรเงี้ย มันมันมันจะนานนะครับผม มันจะนานเนาะ ผมก็เลยทำการเอาไป ย่อยแล้วก็ไปเก็บไว้ตัวแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยว เราไปสรุปไปรวมกันทีเดียวแล้วกันนะครับ พวกหินพวก ผลึกสูงนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ขออนุญาตโยนร้านก่อน เพราะว่ามีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเอาลูกแก้ว อันนี้เก็บเข้าไปก่อนสักครู่นะครับผม แล้วโยนไวๆเนาะ เอ่อ จริงๆชุดร้อยสี่สิบพวกนี้เราเก็บไว้ขายก็ได้นะ อืม ก็มีคนมารับอยู่เหมือนกันนะครับผม มีคนมารับอยู่เหมือนกัน แต่ก็ แนะนำว่าให้เก็บแค่บางอาชีพเท่านั้นนะ อาชีพทวนอะไรพวกนี้ครับ ทวนธนู นินจาอะไรพวกนี้ครับผม จะจะค่อนข้างที่จะเห็นคนมารับบ่อยอยู่ โดยเฉพาะทวนนะ ทวนเห็นเห็นเห็นบ่อยมากนะครับ ชุดเดิมๆร้อยสี่สิบเนาะ ถ้าใครจะเก็บไว้ไว้ขายเนาะ อืม ก็จะได้ราคาเพิ่มอีกประมาณ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม ที่เห็นเขารับกันนะครับ ชุดเดิมๆ ชุดเดิมๆ ที่แรกมันมีเท่าไหร่นะ M ร้อยสอง M เนาะ <laughs> อย่าลืม อย่าลืม M อย่าลืม M ที่ มีอยู่ที่แรก เพราะว่าเราต้องหักออกเนาะ โอเค นะครับสักครู่ โอ้ยแล้วลืมคลังที่ฮอนบันมันติดคูลดาวน์ด้วยนะครับ ถ้าเข้าแล้วต้องรอสามสิบวิ โอเคตอนสุดท้ายนะครับผม ชิบ โยนไป อ่า โอเค ทีแรกเรามีร้อยสอง เอ็ม เนาะร้อยสอง เอ็ม นะครับผมร้อยสอง เอ็ม แป๊บนึงนะ ร้อยสอง เอ็ม นะครับผม หนึ่งร้อยสอง หนึ่งศูนย์สอง นะครับผม ลบ สามสามหนึ่ง ก็จะได้ตัวนี้เก็บชุดก็จะได้สองสองเก้านะครับผม สองสองเก้า เอ็ม นะครับ สองสองเก้า เอ็ม เดี๋ยวผมขออนุญาตจดไว้ก่อนนะครับผม สองสองเก้านะครับผมสองสองเก้าเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันท้ายคลิปทีเดียวเนาะ ว่าได้เท่าไหร่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ กลับที่สักครู่นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเราก็ตัดมาหน้าจอตัวนี้แล้วครับตัวนี้ก็ได้รวมของไว้หมดแล้วเนาะ ก็รวมพวกหินหยกเย็นกับหินกายทองแล้วก็ผลึกสูง ผลึกสูงที่ที่เราย่อยชุดกับอาวุธปลอมรวมมาไว้เป็นตัวเดียวละนะครับผมเพื่อความรวดเร็วเนาะเพราะว่าอย่างคลิปก่อนหน้านี้คลิปมันมันมันยาวเกินไปครับผมก็เลยรวมมา มาเป็นอันเดียวเลยนะครับผมรวมมาเป็น อันเดียวเลยจะได้ไวๆแล้วก็คำนวณแล้วเรียบร้อยนะพวกนี้ผมคำนวณแล้วเรียบร้อยจะได้กระชับคลิปลงมาเนาะโอเคนะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูผลึกสูงก่อนนะครับผมผลึกสูงที่เราย่อยชุดปลอมแล้วก็อาวุธปลอมหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบชิ้นนะครับแบบเป๊ะๆพอดีเลยหนึ่งร้อยสามสิบชิ้นนะครับผลึกสูงเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบชิ้นเดี๋ยวเราจะ คิดราคาผลึกสูงก่อนละกันนะครับผมผลึกสูงผมตีเป็น แปด เอ็ม นะ ผมตีเป็น แปด เอ็ม นะครับผมแปดคูณหนึ่งร้อยสามสิบไปเลยนะครับผมแปดคูณหนึ่งร้อยสามสิบก็จะได้ หนึ่งพันสี่สิบ เอ็ม นะครับผม หนึ่งพันสี่สิบ เอ็ม ผลึกสูงนะ หนึ่งพันสี่สิบ เอ็ม นะขออนุญาตจดแบบสักครู่นะครับผม หนึ่ง ศูนย์นะครับผม สี่ศูนย์นะครับ ผลึกนะครับจดไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ผลึกนะครับ หนึ่งพันสี่สิบ เอ็ม นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของอย่างอื่นกันว่าเราได้เท่าไหร่บ้างอันนี้ขอไปแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่าผมคำนวณไว้แล้วนะครับผม ดูแบบคร่าวๆนะครับผม หินกายทองนะครับผมได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะผมมองว่าน้อย <laughs> ก็วิสามสิบ ได้ทั้งหมดเก้าก้อนนะครับผมวิสามสิบก็ก้อนละประมาณ สิบห้า เอ็ม นะครับผมแล้วก็ วิยี่สิบเก้าได้ทั้งหมดสิบสามก้อนนะครับวิยี่สิบเก้าก็ก้อนละประมาณ สอง เอ็ม นะครับผมแล้วก็วิสามสิบห้าได้สามก้อนเองนะครับผม วิสามสิบห้าก็ก้อนละประมาณ สี่สิบห้า เอ็ม นะครับผมประมาณ สี่สิบห้า เอ็ม ประมาณนี้ แล้วก็วิสามสิบสี่นะครับผมก้อนละประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมได้สามเม็ด แล้วก็หินปานสองนะครับได้สี่ก้อนอันนี้ก้อนละ ห้าสิบ เอ็ม เลยนะครับผมราคาขึ้นนะราคาขึ้นหินปานสองนะครับเซิร์ฟยักษ์เนาะ ห้าสิบ หกสิบเลยนะที่ผมเห็นเขาขายเนาะแต่ผม คำนวณราคาที่ ห้าสิบ เอ็ม แล้วกันนะครับ ได้ทั้งหมดสี่เม็ดนะครับผมแล้วก็ หินหยกเย็นนะครับกันสิบห้านะครับผมกันสิบห้าสูงสุดนะครับ ได้ ทั้งหมดสี่เม็ดนะครับผมอันนี้ก็เม็ดละ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผมแบบเม็ดละ หนึ่งร้อย เอ็ม ตีแบบง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็หิน สูงกันสิบนะครับ ได้ทั้งหมดห้าสิบสองก้อนนะครับผมอันนี้ก้อนละ แปด เอ็ม นะครับ แล้วก็หินกันเก้านะครับได้ทั้งหมดสี่สิบห้าก้อนนะครับผมอันนี้ก้อนละ สอง เอ็ม นะครับผม แล้วก็หินกันสิบสี่นะครับกันสิบสี่ ได้ทั้งหมด ห้าก้อนนะครับผมได้ทั้งหมดห้าก้อนอันนี้ก้อนละประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เอ็ม นะครับผมได้ทั้งหมดห้าก้อน แล้วก็หินกันสิบสองสูงสุดนะครับผมได้ทั้งหมดสิบเอ็ดก้อนนะครับผมอันนี้ก้อนละประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะครับผม แล้วก็หินกันสิบเอ็ดได้ทั้งหมดสิบเก้าก้อนนะครับผมกันสิบเอ็ดสูงสุดสิบเก้าก้อน อันนี้ก้อนละประมาณ แปด เอ็ม นะครับ แปด เอ็ม แล้วก็หินหลบสิบห้าหลบสิบห้าผมตีเท่ากันสิบห้านะก้อนละ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผมแล้วก็ หิน กันสิบสามนะครับก้อนละประมาณยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เอ็ม ประมาณนี้นะครับผม ยี่สิบห้านะครับผม แล้วก็หินกันสิบนะครับได้ทั้งหมดห้าสิบสี่ก้อนอันนี้ก้อนละประมาณ สอง เอ็ม นะครับหินกันสิบเนาะ สอง เอ็ม นะครับสูงสุด จะเห็นได้ว่าหินหยกเย็นเนี่ยจะขายได้เยอะกว่าหินกายทองเนาะเพราะว่ามันขายได้ตั้งแต่กันสิบเลยนะครับ อ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับ ของทั้งหมดนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่า ได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่าได้เท่าไหร่ของอ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่า ทั้งหมดได้เท่าไหร่นะครับผมขอสรุปแบบรวบรัดเลยแล้วกันนะครับผมก็ ตัวแรกนะครับหินหยกเย็นนะครับได้ หนึ่งพัน หกร้อยสิบเอ็ด เอ็ม นะครับตัวที่สองหินกายทองนะครับผม ได้ ห้าร้อยห้าสิบหก เอ็ม นะครับผม ตัวที่สามนะครับตัวเก็บอาวุธได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสี่ เอ็ม นะครับ ตัวที่สี่ตัวเก็บชุดได้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเก้า เอ็ม นะครับ ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้า ตัวเก็บผลึกสูงนะครับผม อ่าไม่ใช่ตัวเก็บผลึกสูงดิ ตัวเอ่อ ผลึกสูงแล้วกันผลึกสูงที่ได้จากการย่อยอาวุธย่อยชุดนะครับผม ได้ทั้งหมด หนึ่งพัน สี่สิบ เอ็ม นะครับผม หนึ่งพันสี่สิบ เอ็ม นะครับผม ทีนี้เอาทั้งหมดมารวมกันนะครับก็จะได้ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับผมประมาณนี้เลย สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับผมฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหนึ่งวันเนาะ วันที่คูณสามคูณทั้งหมดทุกอย่างเลยคูณ อี พี คูณพิชิตคูณ drop นะครับก็คือวันที่ยี่สิบแปด ของเดือนที่แล้วนะครับนั่นเองนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ถ้าผมพูดหรือให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ